โอ้ สมใจที่ผมรอคอยมาตั้งปี <laughs> เพื่อที่จะได้มาถ่ายรถ ค่ายนี้นะพี่น้อง เก็บเกี่ยวรวงทอง ปานเจริญการช่างครับ สองพันยี่สิบสาม All New เลยแหละคันนี้ อย่างหล่อเลยพี่น้อง ของแท้ครับ อ่ะผมมาถึงก็ถ่ายข้าววันนี้นะ เดี๋ยวดูรอบรถกันหน่อยครับ ก่อนที่จะลงไปดูเขาเกี่ยวก็เดี๋ยวดูดูรอบรถกันก่อนครับ ปานไหมพี่น้องของแท้เลยครับ มาตรฐาน รับต่อซ่อมรถเกี่ยวข้าวและรถตีดิน เอามาดูแล้วพี่น้อง ไปแสดงผลการทดสอบมีทุกอย่างครับ มาตรฐานพี่น้อง ยนต์ยนต์ เรโอแปด โงงดีนะพี่น้องปานเจริญ เลดดานทั้งคัน เน้นเลดดานนะพี่น้องไม่มีเงานะ อันนี้ตอนจอดพอดี เจ โอ แปด ซี สองเจ็ดศูนย์ สายพานคู่อะ ไปหา เข้าปั๊มครับอันนี้ออกจากแท็กเครื่อง เอกลักษณ์ของปานเจริญเขาจะมี ตุ๊กตาเดียวนะน้อง เขาเรียกอะไรตุ๊กตาอะไร เรียกอะไรเนาะ ไอ้ลูกปืนอะไรสักอย่าง มี safety มีอะไร โอ้สมบูรณ์แบบนะพี่น้อง สายเข้าเร็วมาก ปานเจริญการช่างสองพันยี่สิบสาม ดูระบบนะพี่น้อง ท้ายเขาก็จะไม่แหลมมากนะ เป็นแบบเหล็กพับลงมาครับ คงความเป็นเอกลักษณ์คลาสสิกครับ ช่วงท้ายแล้วก็ กระโปรงเครื่อง มาฐานไหมพี่น้อง มอเตอร์ใหญ่ครับ เป็นมอเตอร์ตัวเดินเลยเหรอมั้งเนี่ยใช่ไหม ใช่มอเตอร์ตัวเดินไหม ระบบสายพานครับ ความก็น่าจะยี่สิบสามนะครับ ไหน ระบบของปานเจริญนี่สุดจริงครับ นี่ก็ดูสายโฟงสายพาน มีความเป็นมาตรฐานนะ ดูนี้ ระดับต้นๆของเมืองไทยเลยแล้ว ชัดไหมพี่น้อง ไม่รู้ว่าภาพของผมมันชัดหรือเปล่านะ อันนี้ดูตอนรถจอดกันครับเดี๋ยวจะ ไปดูตอนเกี่ยวด้วยให้กระถ่ายเข้าเสร็จก่อน เอาเสร็จแล้วมั้งเนี่ย สมใจที่ผมรอคอยมาทั้งปีแล้ว ผมหาที่ถ่ายปานเจริญอยู่แต่ แถวบ้านผมไม่มีนะอันนี้ผมมา อยู่บ้านหนองโคครับตอนนี้ขวาวสินนรินทร์ครับ ก็ไกลจากหมู่บ้านผมอยู่ เละคิดฟ้าหรือจะสู้มานะคน ตัวตนของคนจริงครับ เก็บเกี่ยวรวงทอง ปานเจริญการช่าง ดับเบิลยู โอ อาร์ เค Work ใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะไปวิ่งนาใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะ ผมคำร่ำลือแค่ไหนครับ แต่ทรงเขาสวยมากเลยนะ ผมจะอย่างชอบเลย ดูบึกบึนมาตรฐานนะ ปานเจริญการช่าง ไปวิ่งนาใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะตามไปดูตอนเขาทำงานนะ มาตรฐาน Power Speed โบหวานหวานนะพี่น้องน่าจะไม่ธรรมดาแล้วงานนี้ อ่ะไปเจอกันที่แปลงเกี่ยวครับ ตรงนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอบพระคุณเป็นอย่างมากก็มาตามรับชมครับ